ไอเทมนะครับผม ดาบก็จะมีบิเซนโตนะครับ มาเรามากดดาบมี สิบสี่ เล่มนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็มีดาบที่ผมรู้จักและไม่รู้จักนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบของบิ๊กมัมนะครับผม มี skill เดียวนะครับ mastery หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับผม นี่ก็จะเป็นดาบบิเซนโตนะครับ mastery หนึ่งนะครับ นี่น่าจะไม่ได้ใช้ อันนี้ดาบ